ก่อนการมาของรถปิกอัพ Nissan NAVARA ตัวใหม่ ที่ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพทีเซอร์มานั้น เราไปดูความเคลื่อนไหวในโฉมปัจจุบันกันก่อนนะครับ ล่าสุดมีการขยับตัวในบางตลาด ด้วยการเพิ่มเวอร์ชัน Hardcore ลุยออฟโรดกับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ Warrior แม้ว่าชื่อดังกล่าวจะมีการทำตลาดมาหลายปีแล้วในออสเตรเลีย แต่ตอนนี้เจาะตลาดเพิ่มเติมในแอฟริกาใต้ หลังมีข่าวลือออกมาในช่วงปีก่อน ว่ากระบะเวอร์ชันดังกล่าวที่มีการจำหน่ายเฉพาะออสเตรเลียนั้น จะถูกแนะนำนอกตลาดออสซี่เป็นครั้งแรก สุดท้ายก็เปิดตัวจริงๆนะครับ ไฮไลท์คือการแต่งหน้าทาปากใหม่ พร้อมช่วงล่างถูกเซ็ตให้รองรับการลุยมากยิ่งขึ้น Nissan NAVARA Pro โฟร์ เอ็กซ์ Warrior ถูกพัฒนาโดยบริษัทวิศวกรรมพรีมคาร์ เช่นเดียวกับเวอร์ชันที่มีการจำหน่ายในออสเตรเลีย โดยการมาในตลาดแอฟริกาใต้ นิสสันเผยว่านี่คือกระบะ Navara ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยผลิตมา แต่ในตลาดนี้จะต่างออกไปจากออสเตรเลีย ซึ่งนั่นจะได้กันชนหน้าเหล็ก และมีลุคที่ดูดุดันกำยำมากกว่า สำหรับตลาดแอฟริกาใต้ หน้าตายังคงอิงมาจาก Pro โฟร์ เอ็กซ์ ปกติ แต่กันชนหน้าถูกปาดให้สั้นกระชับมากขึ้น เพื่อเพิ่มมุมปะทะในการเข้าหาอุปสรรค ทั้งยังมีการกันชนหน้าออกแบบใหม่ ติดตั้งราวหลังคา พร้อม roll bar เหล็กกระบะท้าย ภายในห้องโดยสารเบาะนั่งสลักตรา Warrior มีหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว พร้อมจอมาตรวัดขนาด เจ็ด นิ้ว ไฮไลท์อยู่ที่การปรับให้รองรับการลุยมากขึ้น เริ่มจากล้ออลลอยสีดำใหม่ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยาง all terrain จาก Maxxis Racer เอ ที แปดหนึ่งหนึ่ง ขนาด สองเจ็ดห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นอกจากจะเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถแล้ว ยังทำให้ช่วงล้อซ้ายขวากว้างขึ้นอีกด้วย ส่งผลให้ตัวรถสูงขึ้นประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เซนติเมตร และมีความสูงใต้ท้องรถเพิ่มมากขึ้นเป็น ยี่สิบสามจุดสอง เซนติเมตร นิสสันได้ทำการปรับเซตช่วงล่างใหม่ ทั้งในส่วนโช้คอัพและสปริง ซึ่งด้านหลังเป็น multi-link coil spring แทนแผ่นแหนบ ได้รับการปรับปรุงให้สามารถแบกน้ำหนักได้มากขึ้น ทางด้านเครื่องยนต์จะต่างไปจากตลาดอื่น ไม่ว่าจะเป็นไทยและออสเตรเลีย จะได้ดีเซล สองจุดสาม ลิตร twin turbo แต่ในแอฟริกาใต้ยังคงใช้เครื่องยนต์เดิม พิกัด สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบ แต่ให้พละกำลังเท่ากันนะครับ คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่เกียร์ออโต้ เจ็ด สปีด พร้อมการขับเคลื่อนสี่ล้อพาร์ทไทม์ สำนักงานใหญ่ของพรีมคาร์ในออสเตรเลีย ยืนยันในการก่อตั้งบริษัทพรีมคาร์ เอส เอ เพื่อดูแลการทำตลาดเวอร์ชันดังกล่าวในแอฟริกาใต้ ซึ่งราคาจำหน่ายหากคิดเป็นเงินไทย ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท มาพร้อมการรับประกันรถใหม่นาน หก ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร สำหรับความคืบหน้าของ Nissan NAVARA หากมีการอัปเดตทางเราจะนำเสนอทันทีครับ